สวัสดีเพื่อนนักลงทุนนะครับ วันนี้ วันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับเพจม้าเฉียวดูหุ้น The Future นะฮะ ตลาดไทยแข็งแกร่งจริงหรือเปล่าเนี่ย เหมือนกดไม่ลงหรือลงไปแดง เหมือนจะตายก็ไม่ยอมตาย ฟื้นขึ้นมาแบบไม่ธรรมดานะฮะ งั้นเรามาดูกัน เราจะตัดปัจจัยอื่นๆออกไปก่อนนะ เช่นเรา กำลังจะฟื้นจากโควิด โควิดกำลังจะจบหรือเปล่า เลยตลาดตอบรับเชิงบวก หรือ เอ๊ะ มูดี้ปรับลด credit rate ของประเทศเราลงเนี่ย มันจะมีผลเชิงลบไหม ปกติการปรับลด credit rate นี่ มีผลรุนแรงนะ หรือตัวเลขส่งออก เดือนมีนาดีขึ้น แต่รวมทองคำเข้าไปด้วยนะ ที่เขาเอาตัวเลขมาให้เราดู หรือ บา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  อันนั้นมัน ร้อยคนมันก็ร้อยความคิดอ่ะ คุณมีหุ้นอยู่คุณก็ตีความเชิงบวก คุณ ไม่มีหุ้น คุณถืออนุพันธ์ทางลงไว้ คุณก็ตีความเชิงลบ งั้น เรามาใช้อะไรที่มันอ่าน แล้วเห็นไปด้วยกันดีกว่า คือร้อยคนเห็น สิ่งเดียวกัน หรือตัวเลขเดียวกันนะครับ ผมก็เลยหยิบ Technical Chart ขึ้นมา โดยเครื่องมือในภาพที่ผมใช้เนี่ย มีอะไรบ้าง อ่ะ อธิบายไปแต่ละตัวก่อน นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัว Basic เลย Moving Average ผมใช้ แบบ Simple Moving Average นะ มันจะคำนวณด้วยการให้น้ำหนักของข้อมูล ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย คือ น้ำหนักเท่ากัน นะครับ ถ้าเป็น exponential เนี่ย มันให้ ตัวหลังมากกว่า ถูกไหม ดังนั้นเราจะเวทมันเท่ากัน ทำไมผมถึงเวทเท่ากัน เพราะผมต้องการแสดงแนวรับต้าน ผมถึงให้ความสำคัญของข้อมูลทุกตัวเท่ากันนะครับ ตัวต่อไป อ่านเพจผมก็ต้องรู้จัก ที ดี Sequential ถูกไหม ด้วยแนวคิดที่ว่า เราจะหาจุดที่เทรนด์นั้นๆอ่อนแรงอ่อนกำลัง เมื่อเทรนด์นั้นๆอ่อนแรงอ่อนกำลังผลที่ตามมาก็คือการกลับตัว หรือพักตัว นะครับ ตัวต่อไป Andrew Pitchfork อันนี้มันเป็นหลัก Action Reaction แบบฟิสิกส์ ฟังแล้วดูเหมือนยากจริงๆไม่มีอะไรหรอก เราก็แบ่งพื้นที่การกระทำของ ฝั่งขายกับฝั่งซื้อเป็นสองส่วน โดยมีเส้นคั่นกลางนะครับ เมื่อถูกขายกดลงมานะตรงขอบซ่อมเนี่ย มันก็หลัก action reaction ใช่ไหมมันก็พยายามดันกลับ ทีนี้จะดันกลับไปเป็นขึ้นเมื่อไหร่ก็ตัดสินกันที่แนวกลางนะครับ หลักง่ายๆ ก็มาดูกัน ในภาพเป็น เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบ นะ หรือ เซ็ต ห้าสิบ Future Time Frame สองชั่วโมงหรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ มาดูสัญญาณแต่ละตัวก่อน เกิดสัญญาณ ที ดี เขาดาว สิบสาม วันที่ วันที่เท่าไหร่ เอาเมาส์ไปจิ้มดู วันที่ ยี่สิบ เมษายน ไฮที่เท่าไหร่ แปดห้าเก้าจุดสองศูนย์ นะครับ ไฮที่ แปดห้าเก้าจุดสองศูนย์ เห็นไหม คุณก็ mark high ไว้เนี่ย แปดห้าเก้าจุดสองศูนย์ ปิดที่เท่าไหร่ ปิดที่ แปดห้าศูนย์จุดห้าศูนย์ ผมก็เลยให้กรุ๊ปนี้เป็นสีน้ำเงิน โดยมีหลักง่ายๆว่า ถ้าวันนี้ที่มันดูพุ่งมาแรงๆเนี่ย ปิดเหนือ แปดห้าศูนย์จุดสอง แปดห้าศูนย์จุดห้าศูนย์ ได้ ก็แปลว่ามันจะขึ้นต่อ แต่ถ้าทำไม่ได้ให้ระวังการพักตัว คุณดูสัญญาณเตือนที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ขึ้นมาดีๆใช่ไหมทำไฮเนี่ย วันเนี้ย วันที่ ยี่สิบ ศูนย์สี่ เนี่ย นับ สิบสาม ปั๊บเปรี้ยงเลยใช่ไหม ลงมาเกือบเท่าไหร่ สามสิบ จุด ไม่ใช่สิ เกือบ สี่สิบ จุด เกือบ สี่สิบ จุด นี่คือเหตุการณ์เมื่อวาน ยี่สิบสอง ศูนย์สี่ แต่ทำไมมันไม่ตายล่ะ เพราะตรงนี้เป็น main support คุณดูนะ บริเวณที่แท่งราคาเรียงกันอย่างเงี้ย เป็นกระจุกเนี่ย มันคือ cluster zone ของราคา มันก็เลยมาดีดกลับตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมาแรง ณ วันนี้ที่เรากำลังเห็นอยู่เนี่ยแหละ ทำไงต่อฮะ แบ่งโซนสิ โซนที่หนึ่ง คือถ้าราคาเล่นตั้งแต่ แปดห้าศูนย์จุดห้า ไปถึง แปดห้าเก้าจุดสองศูนย์ อันนี้คือแนวโน้มขึ้นต่อนะ แต่ถ้าเริ่มตกกลับลงมา แปดสามหกจุดห้าศูนย์ แปดห้าศูนย์จุดห้าศูนย์ คือลงมาพักตัว sideway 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 เนี่ยขึ้นหรือลงต่อก็ได้นะ หมายถึง step ต่อไปจาก sideway แต่ถ้าหลุดมาตรงนี้ ไม่ค่อยดีแล้วล่ะ แปดสองศูนย์จุดหกศูนย์ แปลว่ามันลงมา test ฐานเมื่อวาน มันแสดงภาวะของการหมดแรงนะครับ ส่วนโซนสุดท้ายไม่ต้องพูดถึงนะ แปดร้อย กับ แปดร้อยยี่สิบ เนี่ย ถ้ามันมาตรงนี้ก็มันลงแล้วล่ะ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปดูอะไรมากนะครับ แล้วไงต่อ ก็ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงไป คุณก็ดูว่ามันเข้าโซนหนึ่งได้ไหม ถ้ายังเข้าไม่ได้ก็ให้ระวังว่ามันจะพักตัวนะครับ เท่านั้นล่ะ ส่วนเรื่องประกันทางลง ถ้าทำก็ทำด้วย long put option ตัว ดี ดับเบิลยู มันจะมีปัญหาเยอะเรื่อง time decay ว่าคุณดูไม่ค่อยเป็นว่าตัวไหนมัน time ลดมากลดน้อย แล้วผมก็ย้ำมาตลอดว่าแผนควรจะเป็น option อย่างอื่นไม่เอา เช่น short call option ทำหน้า long ด้วยนะ short call ไม่เอา เพราะ short call เนี่ย ผลมันเหมือนกับ short future แต่มันหนักกว่า short future ถ้ามันไม่ลง เพราะเงินประกันที่คุณวางเนี่ยมันขยายตามเปอร์เซ็นต์ของนายประกันที่ต้องจ่ายให้ฝ่ายทำประกันนะ มันไม่ fix เหมือนสัญญา future นะ มันหนักกว่านะ ถ้า short call แล้วไม่ลงนะ จำไว้ด้วย แล้ว long put มันดียังไง long put คือมัน fix เงินที่สูญเสีย แต่มันเทรดลำบาก เพราะคุณต้องทำไปก่อนล่วงหน้า ยอมโดนลาก ยอมโดนสวิงอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วต้องทยอยเก็บสะสม volume คือต้องทำแผนไปล่วงหน้า มันถึงจะมี volume พอสมควร ถ้าคุณ action เดี๋ยวนั้น เช่น พอมันแดงปั๊บคุณ long put หนึ่ง ค่าพรีเมียมมันจะแพง สอง volume คุณจะเก็บไม่ได้ ความยากของมันก็คือต้องทำไปล่วงหน้า เพราะงั้นการ short call กับการ long put มันมีข้อดีข้อเสียของมันคนละแบบนะครับ ซึ่งต้องเข้าใจความเสี่ยงของแต่ละแบบด้วย ทีนี้ถ้าสินค้าใดๆที่คุณไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร เช่น ไม่เข้าใจ ดี ดับเบิลยู ไม่เข้าใจ Option ก็อย่าเทรด ออกมานั่งดูเฉยๆก็ได้ เพราะตรงนี้มันเป็นโซนที่เป็น warning zone นะ มันไม่ใช่โซนที่จะไปไหนได้ไกลหรอก ต่อให้มันไป พันสามร้อย ก็เถอะ ผมเคยบอกคุณแล้วว่าตั้งแต่ก่อนที่มันจะ rebound ตั้งแต่ตลาดแดงๆว่าตลาดจะฟื้นได้ร้อยถึงสามร้อยจุด ผมบอกคุณแถวๆเก้าร้อยกว่าๆกับพันจุด เพราะงั้นต่อให้มันมา maximum ขอบที่ผมให้คือพันบวกกับสามร้อยมันคือพันสามร้อยหรือพันสามร้อยสามสิบเพราะผมให้ขอบบนมันพันสามสิบใช่ไหมพันสามร้อยสามสิบมันก็ยังอ่าน rebound แล้วคุณจะดูมันเหมือนเยอะเหรอพันสองร้อยเจ็ดสิบพันสองร้อยหกสิบพันสองร้อยห้าสิบไปอีกห้าสิบหกสิบจุดเนี่ยในภาวะตลาดเช่นนี้ที่วันหนึ่งมันลงได้สามสิบสี่สิบจุด หรือห้าสิบจุดหรือหกสิบจุดมันไม่ได้เยอะนะครับ แล้วเวลาลงมันลงเร็วมากนะตลาดอะคุณขายไม่ทันหรอก เพราะฉะนั้นถามว่า ซื้อหุ้นได้ไหมได้แต่เล่นเก็งกำไรและตั้งจุด stop loss ให้ชัดเจน ถ้ามันไม่ไปก็ต้องออก มันไม่ใช่การซื้อหุ้นไปถือยาวหรอก ฟื้นแล้วจริงหรอ มีอะไรฟื้นน่ะ เดี๋ยวสิ่งที่จะตามมาจาก พิษเศรษฐกิจหลังโควิดมีอีกเยอะเลยคุณดูงบแบงก์ออกมาแย่หมดเลยเห็นไหมเละเทะ แล้วกิจการที่มันไม่ได้ทำงานไม่ได้หากำไรมันจะมีงบที่ดีได้ยังไงคุณต้องมองไปข้างหน้าไม่ใช่วันวันหนึ่งเห็นตลาดเขียวก็บอกโอ้นี่ขึ้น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  ตลาดแดงกดไม่ลงแข็งแกร่งฟื้นแล้วอะไรเงี้ย ตลาดมันต้องอ่านไปข้างหน้าครับ คุณจะใช้เครื่องมือใช้วิธีอะไรหรือประสบการณ์อะไรก็แล้วแต่มันต้องอ่านไปข้างหน้า ไม่ใช่มามองแค่วันนี้ ไม่งั้นคุณก็จะเจอภาวะพอเขียวคุณไล่เขียวพอแดงคุณไล่แดงไง พอคุณไล่แดงมาดีดใส่หน้าพอคุณไล่เขียวมันก็ ลงมาเพราะอะไร เพราะถ้าคุณอ่านตรงนี้มันเป็นไซด์เวย์ เนี่ยกรอบเนี้ย นี่มันคือหกสิบจุดนะ คุณจะดูเหมือนมันเยอะมันไม่ได้เยอะเลยนะ เนี่ย แล้วทีนี้มันเป็นไปได้ยังไงบ้าง ถ้ามันเป็นตัว M อ่ะมันก็ร่วง นี่คือแบบที่หนึ่ง แบบที่สอง ถ้าไปได้ถ้าเป็นเซตผมก็ให้แถวแถวพันสามร้อยสามสิบนั่นแหละ ซึ่งในความเห็นของผมมันไม่ได้มาก คุณเทรดได้แต่ต้องเฝ้าระวังนะครับ ก็เอาไว้เท่านี้แหละนะครับ ดูตัวนี้เป็นตัวสำคัญ ถ้ายังไม่ข้ามมาก็พึงระวังไว้หน่อย ตอนนี้มันก็เทียวไลท์เทียวขื่ออยู่แถวนี้แหละ ส่วนใหญ่มันก็เล่นตรงจุด ตัดสินใจนั่นแหละ มันก็เทรดยาก ทำไมจะไม่เทรดยากล่ะคุณดูเมื่อวาน ทิ้งลงมาปั๊บ ดีดกลับเนี่ยเห็นไหม นี่เมื่อวานนะ อันนี้วันนี้ แล้วถ้ามันไม่เบรกไปเล่นขอบบนมันก็ทิ้งลงมาอีกอ่ะ เพราะมันเป็น sideway ไงแต่ sideway วงกว้างด้วย นะครับ ทีนี้ใครมี สถานะทางขึ้นถือหุ้นอยู่ผมก็ คุณก็ลุ้นนะ ให้มันเบรกบนไป ส่วนใคร ถืออนุพันธ์ทางลง หรือรอช้อนหุ้นอยู่ คุณก็ต้องลุ้นไม่ให้มัน เข้ากรอบนี้แล้วมันก็ทิ้งลงมา นะครับ อ้าว พูดสองทางมันก็ถูกเด็คุณอาจจะนึกในใจอย่างงี้ ก็ผมบอกแล้วไงมันตัดสินกันตรงนี้ นะ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงไปผ่านเข้ามาไหม ถ้าไม่ผ่านก็มีแนวโน้มว่าจะพักตัว ถ้าตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงยืนกรอบ ยืนฐาน แปดห้าศูนย์จุดห้าศูนย์ ก็เล่นข้างบน แล้วก็มีสิทธิ์ขึ้นไปทำไฮนะครับ โอเคนะ เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ